Black Eagle reporting. Eagle pilot. Gunner in position.
Unit lost. Our ally is under attack.
มากดพร้อมแล้วกด ready เลยนะครับ วันนี้เล่นทีมไหมก็อาจจะมีครับอาจจะมีให้เล่นทีมบ้างเนาะ แต่น่าจะสุ่มเล่นนั่นแหละว่าผมไม่ได้ประกาศไว้แรกวันนี้ผมว่าผมจะไม่ stream เนาะแต่ว่า มันเหงาอ่ะอยู่คนเดียวแล้วมันเหงา ไม่ได้ซื้อกล้องอันนี้กล้องเดิมครับแต่ว่าไฟไฟเพิ่งมา เพิ่งติดไฟใหม่ไฟไฟเดิมมันเสีย กล้องตัวเดิมนี่แหละกล้องกากากเรานี่แหละ เริ่มต้นการหักหลัง มากดพร้อมเลยนะครับ โอเคปิด super ปิด super weapon ให้ละ มาเน้นฝีมือเลยทีนี้ พร้อมแล้วกด ready เลยนะครับ มา เหงาเหงา ไม่มีเพื่อนคุยไงปกติคุยคุยแต่กับคนดู แฟนอะมี <laughs> คุยกับแฟนมันก็ไม่เหมือนคุยกับคนดูไงเออ คุยกับคนดูมันอารมณ์เพื่อนไงมันสนุกไปด้วยกันไง มาครับ สวัสดีคุณปราบด้วยเนาะ มาครับอันนี้เราอยู่ในโหมด เอฟ เอฟ เอ นะครับ อันนี้แมตช์แรกของวันเลย สำหรับผู้ชมเนาะ แมตช์แรกผมก็เล่นไปแล้วโดนตบไปเรียบร้อยแล้ว เสียงเกมดังไปเบาไปบอกได้นะครับเดี๋ยวปรับให้เนาะ สวัสดีครับคุณอ้ำ ที เอช มา โอ้โหแต่ทีมครับนี่ครับเริ่มแล้ว ช่วงแรกก็จะเป็นสงครามหมาเนาะ อุ้ยมีคนล้อมรั้วหรือยังเริ่มมีคนล้อมรั้วแล้วครับ ครับช่วงแรกก็เป็นสงครามแย่งลงน้ำมันแล้วก็ลงซ่อมอุ้ยไม่ได้ด้วยคือเกือบแล้วเกือบได้แล้วครับเมื่อกี้ เอาได้ไหมสีเขียวจะได้ถ้าเป็นแบบนี้ครับใช่ครับสีเขียวได้ ตอนนี้สีฟ้าอ่าไม่ใช่สีฟ้าสีชมพูครับ ออกมาเก็บแร่ตรงนี้แล้ว ตรงกลางแบบว่าอ้าวแต่แบบนี้รถแร่แตกได้นะครับ แต่ว่านี่ครับสีชมพูเอารถแร่มาป่วนครับแล้วเอา conscript เข้าครับนี่อุ้ย เอ้าค้างค้างกระตุกกระตุกกระตุกไม่เอาไม่กระตุกได้นะครับแบบนี้ บาแหลกคนสีแดงจะไปหรือเปล่าครับเรียบร้อยครับลงไฟฟ้าไปบาแหลกคนไปครับเอ้าเกมไวครับใช้ conscript ครับ พยายามตัดตรงแรกครับนี่ครับ คนมาก็ยิงคนครับอุ้ยตายหมดนะครับคนแบบนี้ ลงแรกครับยังไง กู conscript สามบ้างครับยังไวครับนี่ครับ อ้าวนี่ Rhino มาแล้วครับ ป่วนครับสีชมพูครับป่วนเลย <laughs> ป่วนสีแดงยับเลยครับ <laughs> สีแดงไงเอ่ย อ้าวอ้าวไฟฟ้ามาแล้วครับนี่ครับป้อมปืนทำงานแล้วเอา conscript ครับเอา Rhino มาแทงครับแล้ว conscript ยิงครับนี่ครับ ไล่ไปครับ เอา ยังไงเอ่ย เอาเข้าฐานใหญ่เลยครับแตกนะครับฐานใหญ่สีแดงถ้าเป็นแบบนี้ครับ อุ้ยเขานี่ครับ อือหือเขามีป้อมปืนนี่ครับมีคนช็อตเอามาแก้ทาง ต้องถอยหรือเปล่าครับไล่เหยียบครับต้องพับรถฐานใหญ่ไล่เหยียบครับนี่ครับเหยียบได้ครับแต่แตกครับฐานใหญ่แบบนี้แตกไหมเรียบร้อยครับฐานใหญ่สีแดงไปเรียบร้อยครับเจอสีชมพูเล่นเกมเร็วครับใช้ conscript เนาะ อือ ยิงครับยิงครับบ้านหลายคนครับ ถ้าเป็นแบบนี้สีแดงน่าจะ จี จี ครับเรียบร้อยครับแบบนี้กล่าว จี จี เรียบร้อยครับ
Player defeated.
โอเคสีแดงออกจากเกมเป็นคนแรกนะครับมา เดือดตั้งแต่เกมแรกเลยโอ้โห เอาใครยิงใครมาดูดิ สีชมพูครับ ปิดแดงได้เข้าเขียวต่อนะครับนี่ครับตัดรถแรกไปได้ครับเอาแต่นี่ครับเขามีการเยี่ยนเจครับแก้ทาง Rhino กับทหารได้เนาะมันยิงไกลกว่าครับ มา นี่ครับเอา conscript มาไล่ยิงต่อครับ นี่โอ้โห conscript สามมั่งมันเถื่อนเหมือนกันนะครับนี่ คุณโรเล็กนะครับโอ้โหสีชมพูเนาะชื่อโรเล็กเนาะนี่ครับตัดตัดลงแรกครับเอาหมามาหมามายังไงวิ่งไล่ conscript สามบ้าง งาบงาบก็ให้เรียบร้อยครับโอ้ย เอาตัดมาที่ฝั่งนี้ครับสีฟ้าครับแต่ดีครับที่ฐานเดี๋ยวล้อมรั้วครับ เอาไงตัดอะไรครับตัดลงแรกไหม เอาเลือกที่ตัดรถครับเดี๋ยวไม่ได้ครับนี่ครับ engineer มาครับ เข้าลงเครื่องบินไหมเอาเลือกที่จะเข้าลงรถเลยครับได้ครับโอ้ยสีเหลืองครับตังเหลือแค่สองพันครับ นี่ครับ engineer มาแล้วครับเข้าแล้วขายทิ้งครับโอ้โหป่วนครับป่วนจัดรัสเซียเลยตอนนี้ โอ้ยสีฟ้า <laughs> ภาคแบบแข่งเรือ เอายังไง น่าจะกลับมายากเหมือนกันนะครับสีฟ้ามาตัดมาที่สีชมพูครับเล่นแล้วครับโอ้โห อ้าวอ้าวยังไงครับยังไง เข้าแล้วครับนี่ครับเดี๋ยวแค่ป้อมปืนครับ คนไม่เหลือครับ unit คนไม่เหลือรถก็ไม่เหลือครับลงรถมีแต่ซื้อไม่ได้สีเขียวตังไม่เหลือแล้วครับ แร่ไม่มีเลยครับเจอป่วนครับ คุณนิวแฮนว่าไงครับนี่ขายทิ้งยอมแพ้แล้วครับคุณนิวแฮนครับเหลือแค่ป้อมปืนตัวนี้ครับ ไม่ไหวตัดมาที่สีเหลืองครับยังไงอู้ยังกันบ้านได้ครับแต่ Rhino ฝั่งนี้มาครับนี่ครับอ้อมตัวนี้มาเลย Rhino สามคันได้นะครับแบบนี้นี่ครับคนร่วมมาต่อเอายังไง ตัดฐานเครื่องบินไปครับ แตกง่ายๆครับถ้าเป็นแบบนี้ครับ สีเหลืองยังไม่ได้ตั้งตัวเลยนะครับ นี่ครับสีเขียวยอมแพ้แล้วครับตัดลงแน่ต่อครับ โอ้โหสีเหลืองจะทำไงได้ครับแต่ตังยังเหลือนะครับ ดีที่ล้อมรั้วฐานใหญ่ได้ครับนี่ครับสีชมพูมาต่อสีฟ้าครับเอาสีฟ้าบุกเขาดีๆบ้านตัวเองจะแหงหรือเปล่าครับ เอาอย่างนี้เอายังไงรถบังไฟก็มาครับ มาแล้ว โอ้โห มาต้องทำลายกำแพงครับถึงใช้ของสคริปต์ยิงได้ครับอันนี้ตัดลงรถแล้วครับ ตัดลงรถไหมแต่วิ่งมาตัวนี้โดนช็อตนะครับเขามีป้อมช็อตครับอ่าพับรถเก็บครับแต่แตกนะครับแบบนี้ เรียบร้อยครับ รถฐานใหญ่สีเหลืองไปเรียบร้อย เอายังไง เดี๋ยวแค่ลงรถครับแต่นี่ครับตรงนี้เป็นของสีชมพูเนาะเอา engineer มายึดครับ มามาดูต่อมาดูต่อสีชมพูมาแล้วครับ Rhino ครับเอาตัดภาพมาที่นี่ครับไม่ได้ดูครับขออภัยด้วย นี่ครับสีส้มครับใช้ล็อกเทียครับ <laughs> สีม่วงไปแล้วครับรถฐานใหญ่แตกได้นะครับแบบนี้ เอาตัดภาพมาที่ฝั่งนี้ครับมาแล้วครับ Rhino สามบังครับ เอาโอ้โหบุกทั้งสองทีมเลยครับ สีฟ้าบุกสีเหลืองสีเหลืองบุกสีฟ้าครับอ้าว ยังไงยังไง เลือกที่ตัดรอบแรกก่อนครับสีน้ำเงินไอ้สีชมพูครับอุ้ย ลิ้นพันกันลิ้นพันกันเอาเลยครับ นี่ครับตัดไปเลยครับ Rhino สามบังเถื่อนมากครับ โอ้โหบังเกอร์ก็ไม่ช่วยอะไรครับตอนนี้ นี่ครับ เอายอมแพ้เลยครับ แต่แค่สีเหลืองแล้วก็สีส้มกับชมพูนะครับตอนนี้ สีม่วงก็ไปเรียบร้อยอ่าตรงนี้ยังไม่มีใครมายึดเลยนะครับ ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ย นี่ครับสีชมพูมาแล้วครับ จะวิ่งมาตัวนี้ไหมแต่ตัวนี้แตกไปแล้วครับของสีม่วงครับ สวัสดีทั้งเก้าสิบเจ็ดท่านที่เข้ามาด้วยนะครับใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยเนาะ แร่ตัวนี้เป็นของสีชมพูคนเดียวเลยครับโอ้โห มา ผมเพิ่งได้พักหายใจครับ เอายังไงเอายังไงทีนี้นี่ครับใช้พลล่มลงมาครับ แต่ Rhino ของสีชมพูเยอะมากนะครับมี Battle Fortress ครับยังพอได้ครับ Battle Fortress ไล่โซนได้ครับ นี่ครับแผน Rhino บวกหมาครับมาแล้ว เอาหมามาเป็นตัวแท้งนะครับถ้าแบบนี้ แต่อ้าวเข้าสีเหลืองครับพยายามตัดสีเหลืองสีเหลืองยอมแพ้ครับแบบนี้ขายทิ้งแล้วครับ น่าจะเหลือแค่สีชมพูกับสีส้มครับมา แต่สีส้มมีมี Battle Fortress นะครับปัญหาหลักครับ เอายังไงเอาหมาหมาวิ่งครับหมาวิ่งหนีนะครับ แต่ Battle Fortress อย่าให้ Rhino เข้าถึงตัวได้นะครับนี่ครับถ้าเข้าถึงตัวได้แตกนะครับ แตกไหมลำนี้แตกไหมอ้าวมีกิลลี่ครับมาช่วยครับ นี่ครับแตกแล้วครับมีมิลาดแทงเลยครับ รู้ตัวยังครับหรือว่าจะวิ่งเข้าฐานใหญ่ครับเอาแบบนี้ Rhino สีชมพูจะแตกหมดเอานะครับแบบนี้ เอายังไงยังไงไล่ถอยถอยครับ Rhino ต้องเยอะต้องแยะครับเกือบแตกหมดนะครับเมื่อกี้เจอ Battle Fortress สองคันครับ แต่สีส้มตังตังเริ่มเหลือน้อยนะครับแต่ว่าตังสีชมพูแล้วครับสองหมื่นครับ โอ้โหนี่ครับฉายแล้วกระเทียมแล้วครับไม่มีแฟกแข้งแต่ว่าฉายคนสอยนะครับนี่ครับ มา อ้อมไหมอ้อมไหม สีส้มเถื่อนสีชมพูเถื่อน ใช้เถื่อนครับตังเยอะมากครับ คุณโรเล็ก ส่วนสีส้มนี้คุณป๋องครับเป็นการเจอกันระหว่างคุณป๋องและคุณโรเล็กนะครับ มา พยายามใช้ล็อกเก็ตเทียนี่ครับ วันนี้มี challenge ไหมวันนี้ ดูก่อนครับจะมี challenge หรือเปล่า โยโย่ดีครับสวัสดีครับคุณคอมมานเดอร์ มามา ข้ามคอมเมนต์ไหนต้องขออภัยด้วยนะครับตอนนี้ขอโฟกัสที่เกมก่อนเดี๋ยวจบเกมเราจะไปอ่านคอมเมนต์กันเนาะ มา ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ อ้าวอ้าวอ้าวมิลาดแทง นี่ครับ โอ้ย Battle Fortress มาหนึ่งคันครับ เจ้าคีรอฟมาล่อหรือเปล่าครับ นี่ครับวิ่งเข้าใส่แล้วครับเอาคีรอฟมาล่อครับ นี่ครับ ไล่ยิงครับไล่เหยียบครับ เหยียบได้ครับ แตกครับรถแรกก็แตกคือหมดนะครับตั้งจะไม่เหลือนะครับแบบนี้คุณปองเชส โอ้โหยังไงยังไง Battle Fortress สองคันครับ แต่นี่ครับมีคีรอฟครับเอาคีรอฟมาล่อครับบุกเข้าทั้งทางอากาศแล้วก็ทางพื้นนะครับ กับคีรอฟล่วงก็จริงครับแต่ไลโน่ครับนี่ครับเข้าถึงตัวแล้วครับ Battle Fortress แตกหมดครับอ้าวอย่างว่าเลยครับ พยายามใช้พลุลงมาครับแต่ไม่ได้ครับแบบนี้ เอาคีรอฟวิ่งผ่านฐานเลยครับเอามาเป็นตัวล่อครับ รถแร่มาแทงเลยครับ โอ้โห คุณป๋องชิสมาหน้าไหวครับเจอคุณโรเล็กนะครับเกมนี้ นี่ครับขายทิ้งครับยอมแพ้แล้วครับแบบนี้ จี จี ครับเกมแรกก็น่าจะเป็นของคุณโรเล็กเป็นฝ่ายชนะไปนะครับ โอ้โหหมาครับมันตั้งแต่เกมแรกเลย